สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตาต๋องออนทัวร์ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่หาดกระทิงลายนะครับผมชายทะเลแถวพัทยาชลบุรีนี่เองนะครับแถวด้านหลังโรงแรมนะครับผมโอ้โหเนี่ยคนมากันเยอะเลยตาต๋องออนทัวร์ก็รีบเลยนะครับโอ้โหวันนี้น้ำลงสุดๆเลยนะครับโอ้โหนี่ก็เจอเพื่อนสมาชิกนะครับผมที่กำลังหาหอยกันอยู่ไหนไปดูเขาสิเขาได้เยอะไหมนี่ โอ้โหท่านผู้ชม นี่หอยตลับโอ้โหเบ้อเร่อเลยโอ้โหได้เป็นถุงเลยโอ้โหพี่เขาหาโอ้โหตั้งแต่มาตอนแต่ตอนเช้านี่ตาต๋องออนทัวร์ก็ได้เหมือนกันนี่หอยตลับนะครับผมอ่าก็ได้หอยม่วงด้วยนะครับผมนี่ตัวใหญ่ๆตัวโตก็นะครับผมมีตัวใหญ่ตัวโตกว่านี้ก็มีนะครับตาต๋องออนทัวร์ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวอ่าเราไปชมอ่าพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับตอนนี้ก็เดินเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้โห หาดริมชายทะเลหาดกระทิงลายนี่สวยมากนี่นะครับโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชมแป๊บๆเลยหาหาหอยได้เพียบเลยไปขึ้นกระแป๋งนะตาต๋องออนทัวร์นะครับผมโอ้โหเห็นไหมครับผมโอ้ยนะครับอันนี้ก็มีหอยตลับนะครับตัวโตๆนะครับหอยม่วงนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าหอยเอ่อเขาเรียกว่าหอยอะไร หอยขนุนเอออะไรนั่นแหละ <laughs> ที่เขาเรียกกันตอนนี้ก็กินได้หมดนะครับผมทานได้นะครับเป็นกับแกล้มก็ยังดีนะครับลวกจิ้มนะครับซีซีฟู้ดก็โอ้โหอร่อยเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับผมบรรยากาศสวยมากก็ใครๆก็แวะมาก็มาได้นะครับผมมาก็ถ้าจะมาก็ดูน้ำขึ้นน้ำลงหน่อยนะท่านผู้ชมนะอ่านะครับผมมาดูตารางซะหน่อยนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกหลายคนหากันเต็มนะครับยังไงตาต๋องออนทัวร์ก็ฝากคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาต๋องออนทัวร์ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ